สวัสดีครับ วันนี้เจอกับเบอร์เกอร์หมูซุปเปอร์สไปซี่นะครับของ ซี พี จากเซเว่นอีกแล้ว เผ็ดจี๊ดนะครับ เผ็ดจี๊ด โอ้ด้านนอกดูชิ้นใหญ่พับเพื่อเกินการโฆษณานะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม กำลังพอดีนะครับ แคลอรี่ไม่มีบอกเหมือนเดิมนะครับ ส่วนประกอบมีเบอร์เกอร์ bun ขนมปังอยู่ที่ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ เนื้อหมูบด สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ซอส Hot and Spicy เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เครื่องปรุงรส Spicy หกเปอร์เซ็นต์ นะ ดูสิมีบอกคำคมว่าอะไร เบอร์เกอร์หมูซุปเปอร์สไปซี่คลุกเคล้าด้วยเครื่องเทศและ ผ่านกรรมวิธีการอบแบบพิเศษ ทำให้เนื้อหมูมีกลิ่นหอมน่าทานนะครับ เพิ่มดีกรีความฮอตด้วยซอส Hot and Spicy ให้ทุกคำแซ่บจี๊ด โอเค เดี๋ยวเรามาแกะดูกันนะครับ ปิ้ง มาแล้วโหชิ้น ขนมปังหอมมีงาโรยด้านบนนะครับเดี๋ยวแง้มดูเนื้อหน่อย ว้าว ชิ้นใหญ่นะครับ มีซอสสี Hot and Spicy สี ส้มๆหน่อย เดี๋ยวชิมคำนึงนะ อืม อืม หมูนุ่มนะ บางนุ่ม แล้วเผ็ดนิดๆ โอเคนะทานนะ โอเค อร่อยดีครับ ไปกินก่อนนะครับ